ไม่มีจุกอัดแรงดันนะ ตัวนี้ไม่มีจุกอัดแรงดัน ก็คือเอาจุกแรงอัดแรงดันออกไปนะครับ เดี๋ยวผมยิงให้ดูนะครับ ผมใส่ลูก เข้าไปในแมกกาซีนสองแม็ก ใส่เข้าไปสองแม็ก แล้วผมยิง ยิงไม่ได้ ลูกไม่คัดปอก เพราะอะไร เพราะลำกล้องมันโบ มัน มันคัดปอกไม่ได้นะครับ มันไม่มีแรงดันในตัวของมันเองนะครับ ต่างจากตัวนี้นะครับ ที่เขาบอกว่าเป็นปืนเถื่อนใช่ไหมอ่ะ เป็นปืนเถื่อนนะครับ ปืนลำกล้อง ปืนแบบดัดแปลงลำกล้องนะครับ ที่เขากล่าวหานะครับ ถ้าลำกล้องโบลำกล้องดัดแปลงจริงนะครับ มันจะไม่สามารถยิงลูกแบงก์กันได้ เพราะมันไม่มีแรงดัน มันก็จะเป็นเหมือนตัวหนึ่งเก้าหนึ่งหนึ่งอ่ะดู เอ้า ดันยิงได้ ดันยิงได้ เพราะว่าอะไร เพราะลำกล้องมันตัน มันของเดิมหมด ต่างจากที่ร้านเนี่ย ตอกบูทอัดเข้าไป อ่ะ นะครับ บอกว่าปืนเป็นปืนเถื่อนปืนแปลงนะ มึงดูชัดๆนะ มึงดูไว้ นี่ เหล็กกั้นยังอยู่ เหล็กถักยังอยู่ ลิ่มยังอยู่นะครับ แล้วรูขนาดเนี้ย หัวกระสุนเก้ามมมันออกมาได้เหรอ หัวกระสุนสามแปดออกมาได้เหรอ ฮะ เนี่ยลำกล้องยังเป็นลำกล้องเดิมอยู่เลย เนี่ย เห็นปะ ลิ่ม ลิ่มก็ยังมีอยู่เลยเนี่ย เห็นไหมเนี่ย ลำกล้องเดิมเนี่ย เห็นไหม รอยลิ่มเนี่ย เห็นไหมกราบสวัสดีเพื่อนๆทุกคนครับ ผมช่างนัน Airsoft Gun และนี่คือร้าน HUDCHEW AIRSOFT GUN ครับ ก็บรรยากาศร้านหน้าบ้านผมเองครับ ใครที่เคยมาหน้าร้านเราก็จะรู้อยู่ว่าที่นี่มันคือหน้าร้านเรานั่นเองนะครับ ก็สวัสดีเพื่อนๆอีกรอบนึงนะครับ ผมผมแนะนำตัวไปแล้วนะครับ ซึ่งหลายคนก็รู้จักผม หลายคนก็ไม่รู้จักผม ซึ่งหลายคนที่รู้จักผมก็คือเป็น เอฟ ซี เก่าก่อน หรือว่าติดตามเรามาตั้งนานแล้วนะครับ ตัวผมเองอยู่คู่กับวงการนี้มาก็หลายปีแล้วนะครับ วงการนี้คือวงการอะไร วงการสิ่งเทียมอาวุธปืนนะครับ วงการ Airsoft Gun นะครับ ตัวเรารับใช้วงการเสมอมานะครับ ทั้งลูกค้าที่ซื้อเราไป ทั้งลูกค้าที่ซื้อมาจากที่อื่นนะครับ ตัวเราก็ยินดีนะครับ ที่จะบริการทั้งด้านของงานซ่อมนะครับ งานอะไหล่นะครับผม หรือว่าคำแนะนำต่างๆ ที่ร้านก็ได้มอบให้กับลูกค้าไปนั่นเองนะครับผม ในกรณีที่ผมมานั่งพูดตรงนี้มันเกิดอะไรขึ้นนะครับ ประเด็นมันอยู่ตรงนี้นะครับเพื่อนๆ คลิปวิดีโอนี้นะครับ ถูกอัปโหลดลงใน YouTube นะครับ โดยบุคคลปริศนานะครับ บุคคลที่ไม่หวังดีนะครับ ต่อร้านนะครับ
ก๊อกสิบเก้ารีเทครับตัวนี้นะครับ
นี่คือคลิปวิดีโอของผมเองอ่ะเพื่อนๆลองเข้ามาชมกันนะครับ
นะครับ พังอะไรมาตัวนี้นะครับ ตัวนี้พังที่นะครับบูท guide rod นั่นเองนะครับบูท guide rod เนี่ยมันทำแบบทำแย่รีเททำบูทแบบบางมากนะครับ ตัวเนี้ยตัวที่มันยื่นออกไปล็อกตัวอ่าล็อกสไลด์เนี่ยมันหักครับ แล้วมันก็ยุบเข้าไปในนี้ครับกว่าจะงัดออกได้นะเพื่อน ก็อันนี้ก็ใส่หมุดนะครับทำถาวรไปเลยนะครับ แบบว่าอยู่ยันลูกบวชนั่นเองนะครับอ่ะทดสอบก่อนจะส่งให้ลูกค้าอ่าโอเคนะครับ ตัวต่อมา
อ่ะโอเคนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ
ร้าน HUDCHEW AIRSOFT GUN ส่งงาน
ช่องปริศนาเนี้ยนะครับทำแบบนี้นะครับอ่าเพื่อนๆลองเข้ามาดูใกล้ๆนะครับ ใจความสำคัญของคลิปวิดีโอนี้คืออะไร คือการที่พยายามจะดิสเครดิตร้านนั่นเองนะครับ โดยการบอกว่าลำกล้องนะครับลำกล้องนะเขาบอกว่า ลำกล้องรูนะครับ สังเกตดูที่ลำกล้องมันเป็นรูนะครับ แล้วก็ ทางขึ้นลูกชัดเจนมาก แปลงหรือไม่แปลงคิดเอาเองนะครับ คิดเอาเองนะครับ แล้วก็มี แคปชั่นตรงนี้ครับ บอกว่าอย่าทำให้วงการแบงก์กันเสื่อมเสียไปมากกว่านี้นะครับ โดยที่ แท็กชื่อร้านนะครับ ดูนะครับ เขาพิมพ์ว่าดูร้าน ฮัชชิวนะครับ ดูไว้นะครับ ดูไว้นะ อ่ะโอเค คือคลิปวิดีโอเนี้ยคือคลิปวิดีโออะไรนะครับ คือคลิปวิดีโอเนี้ยคือคลิปวิดีโอที่ร้านนะครับทำการซ่อมให้กับลูกค้านะครับ ที่ซื้อของจากร้านเราไปนั่นเองนะครับ เขาซื้อของจากร้านเราไป ทีนี้เมื่อปืนมันพัง ปืนเขาเอาไปใช้งานเอาไปเล่น มันพังเขาก็ส่งกลับมาซ่อม ส่งกลับมา service นี่คือเรื่องปกติที่ร้านเราก็ทำอยู่แล้วนะครับ แล้วก็ทำตลอดนะครับหนึ่งปีเนี่ย ทำไปไม่รู้กี่ออเดอร์นะครับ ไม่ว่าจะเป็นของจากที่ร้านแหละของจากที่อื่นก็ดี มาผสมกันนะครับ จนตัวผมเองสุขภาพผมเองอ่ะก็ไม่ย่ำแย่ลงไปนะครับ หลายปีที่ผ่านมาที่เรา รับใช้วงการมานั่นเองนะครับ พอผมมาเจอคลิปวิดีโอเนี้ยคือตัวผมผมไม่ได้เจอเองหรอกนะครับ เพราะว่า ช่องเนี้ยเขาบล็อก บล็อกคลิปวิดีโอนะครับบล็อกร้านนะครับทำให้ผมเนี่ย ไม่สามารถมองเห็นคลิปวิดีโอนี้ แต่ลูกค้าและ เอฟ ซี หลายคนส่งเข้ามาทั้งทางอ่า TikTok เฟซอ่าเฟซ Facebook นะครับ หรือว่าทางแชทส่วนตัวผมเองในไลน์กลุ่มของเรานะครับ หรือแม้แต่ทางอ่า ไอ ดี ร้านก็ตามนะครับ บอกว่าให้พี่รีบไปดูคลิปวิดีโอนี้นะครับ ก่อนที่คนอื่นจะเข้าใจผิดกันมาก่อนนั่นเองนะครับ เขากล่าวหานะครับว่าร้านเรานะครับ ทำปืนแปลงนะครับ ถ้าเพื่อนๆดูแล้วก็คือเข้าใจก็คือเขาส่อไปทางนัยยะนั้นนะครับ ว่าคลิปวิดีโอนี้ ทำมาเพื่ออ่าร้านฮัชชิวทำปืนแปลงนะครับ มันเป็นนัยยะแบบนั้น ใครเห็นก็รู้นะครับว่าสื่อไปแบบนั้น การทำแบบนี้นะครับทำให้ ร้านของเรานะครับ เสื่อมเสียชื่อเสียงเป็นอย่างมากนั่นเองนะครับ เสื่อมเสียทางด้านของนะครับผม ชื่อเสียงที่เราสะสมมาหรือแม้แต่นะครับ การที่จะทำให้คนอื่นนั้นเข้าใจผิดนะครับ มันส่งผลกระทบมากนะครับ ร้านเราปัจจุบันนี้ก็มีผู้ติดตามนะครับ เกือบจะ สามแสน คนแล้วนั่นเองนะครับ ซึ่งเขามาลงแบบนี้เป็นการดิสเครดิตโดยชัดเจนนะครับ ใครที่ดูปืนเป็นเอ้ยก็ดี แต่ใครที่ดูไม่เป็นแล้วเพิ่งเข้ากระโดดเข้ามาในวงการใหม่ๆ เขาจะเข้าใจผิดนะครับ ซึ่งไอ้ปืนกระบอกเนี้ยร้านได้ส่งงานไปให้กับเจ้าของเขาแล้วนะครับ แต่พอผมเห็นวิดีโอเนี้ย ผมถึงก็ต้องยกหูนะครับ แล้วก็ไปขอร้องลูกค้าบอกลูกค้า ช่วยส่งปืนกระบอกเนี้ยกลับมาที่ร้านหน่อยได้ไหม เพราะตอนนี้เดือดร้อนมาก ผมผมพูดแบบนี้นะครับ เพราะฉะนั้นไอ้เจ้าปืนเจ้ากรรม ลูกค้าส่งกลับมาแล้ว จนมีคลิปวิดีโอนี้ ตอนแรกคลิปวิดีโอนี้ผมจะผมจะถ่ายตั้งตั้งนานแล้ว แต่เพราะว่ามันไม่มีปืน เราก็เลยจะต้องรอปืนเพื่อที่จะถ่ายนะครับ ปืนกระบอกนี้กลับมาแล้ว ปืนกระบอกนี้ก็คือก๊อกสิบเก้ารีเทนั่นเองอ่ะเพื่อนๆเข้ามาดูใกล้ๆกัน นี่คือกล่องเดิมนะครับของลูกค้าเลยนะครับ อ่ะโอเคนะเดี๋ยวเปิดให้ดูนะครับ เริ่มจากแมกกาซีนครับ อ่าหนึ่งปืนสองแมกกาซีนของรีเทแถมมาให้ครับแมกกาซีนเดิมอยู่ครบนะครับ นี่นะครับแมกกาซีนเดิมนั่นเองนะครับ ตัวปืนอ่ะเราไปดูที่ตัวปืนกันนะครับ เจ้าตัวปืนเจ้ากรรมนั่นเองนะครับ อยู่กับเราแล้วตอนนี้นะครับ ปืนที่ผมซ่อมไปให้นะครับ กับมืออ่ะมาดูซิว่าเกิดอะไรขึ้นนะครับ ปืนตัวนี้นะครับคือก๊อกสิบเก้ารีเทนะครับ เจ้าของหรือเป็นเสี่ยเนี่ยเสี่ยโรงงานมะพร้าวนะครับ ซึ่งรวยขนาดนี้เครดิตขนาดนี้มีทรัพย์สินนะครับ ไปยื่นต่อนายอำเภอขนาดนี้ขออนุญาตปืนจริงได้สบายอยู่แล้ว หน้าลำกล้องนะครับ ถ้าเพื่อนๆมองเข้าไปเพื่อนๆจะเห็นนะครับว่าข้างในนั้นมีเหล็กกั้นลำกล้องชัดเจนนั่นเองนะครับ ชัดเจนอ่ะนี่นะครับ เห็นไหมว่ามีเหล็กกั้นลำกล้องนะครับ และปืนตัวนี้เนี่ยพังอะไรมาในคลิปที่ร้านอธิบายก็คือบูทนะครับบูทที่รับ guide rod ตรงนี้เขาหักนะครับ มันแตกเนื่องจากลูกค้าเนี่ยซื้อลูกไปยิงเนี่ยเป็นสิบกล่องนะครับบูทมันก็ไม่ไหวเพราะบูทรีเทนไม่แข็งแรงบูทมันแตก มันทำให้บูทยุบเข้าไปถึงเกือบตรงหน้าไกเลยนั่นเองนะครับบูทยุบเข้าไปเพราะฉะนั้นร้านเวลาร้านจะถอดเนี่ยมันถอดไม่ได้อยู่แล้ว มันติดนะครับมันติดบูทเพราะฉะนั้นร้านก็จะต้องตอกทิ้งนะครับ ตอกสลักตอกหมุดออก และก็ใช้ปากกาจับงานนะครับ จับในเรื่องของอ่าตัวของฐานลำกล้องนะครับทำให้ฐานลำกล้องเดิมจากที่สีดำเนี่ยมันเป็นรอยมันเป็นถลอก ร้านก็จะต้องปัดเงาแล้วก็ขัดเพื่อที่จะเก็บงานส่งลูกค้านะครับ มันทำให้ลำกล้องเนี่ยจากสีดำถูกร้านขัดแล้วก็ปัดเงาให้เป็นสีเงิน เพราะว่าลำกล้องสีดำอ่ะมันมันสีมันเสีย เพราะว่าเสียจากปากกาที่ร้านเอาไปจับงานนะครับ มันถลอกนั่นเอง ปืนตัวนี้เนี่ยพอร้านซ่อมไปให้แล้วนะครับ ก็คือร้านทำการนะครับ ตอกหมุดตัวนี้นะครับ ใช้แทนตัวของบูทนั่นเองนะครับ คือใส่ถาวรแล้วมันไม่สามารถที่จะถอดลำถอดสไลด์ออกมาดูภายในได้อันนี้ต้องขออภัยนะครับ เพราะว่าผมไม่อยากรื้อเพราะรื้อแล้วเดี๋ยวอ่าตรง body มันบานนั่นเองนะครับ ก็ปืนตัวนี้เพื่อนๆจะเห็นแล้วนะครับ ว่ามันเป็นปืนเดิมนะครับ สภาพเดิมนะครับ แต่ที่แตกต่างออกไปก็คือ ตัวนี้ร้านได้ทำการนะครับ ตอกบูทนะครับ เพิ่มแรงดันเข้าไปให้กับลูกค้านะครับ เมื่อเพื่อนๆจะเห็นนะครับ ใครที่มีปืนรีเทอยู่ก็ตามนะครับ ในที่บ้านของท่านเนี่ย ท่านจะเห็นตัวนี้นะครับ ท่านจะเห็นตัวนี้อ่ะท่านเห็นไหมนี่นะครับ ตรงอ่าลำกล้องนะลูกค้าเห็นไหมนะครับลำกล้อง นี่เห็นไหมเพื่อนๆจะเห็นว่าลำกล้องเนี่ยมันเหมือนโดนเจาะอะไรไปนะครับของรีเทเป็นแบบนี้ทุกตัวครับนี่คือสิ่งที่ตอกย้ำว่าลำกล้องตัวนี้เป็นลำกล้องเดิมนะครับไม่ได้มีการดัดแปลงแก้ไขใดๆทั้งสิ้นเพราะมีลิ่มนะครับลิ่มเหล็กกั้นลำกล้องนะครับตอกอยู่ตรงนี้นั่นเองนะครับนี่นะของรีเทเป็นแบบนี้ทุกตัวเพราะฉะนั้นเราไม่มีปืนรีเทก๊อกสิบเก้าให้ลูกค้าดูแล้วนะครับเราไม่มีปืนรีเทก๊อกสิบเก้าให้ลูกค้าดูเพราะฉะนั้น ผมก็เลยเอาตัวนี้มาให้ดูนะครับเป็นของรีเทเหมือนกันนะครับเป็นลิ่มนะครับลิ่มอัดแรงดันเหมือนกันนะครับนี่เพื่อนๆจะเห็นนะครับของรีเทมีแบบนี้ทุกตัวนะลูกค้านี่เห็นไหมนะครับนี่ก็คือสื่อถึงว่า มันเป็นลำกล้องเดิมนะครับปืนมันเป็นลำกล้องเดิมนะครับ ปืนเป็นลำกล้องเดิมนะครับแล้วก็ไม่ไม่มีรูมันทะลุไม่ได้ มันทะลุไม่ได้อยู่แล้วนะครับ ฉะนั้นสิ่งที่เขากล่าวมานั้นมันเป็นเท็จทั้งสิ้นนะครับ โดยใจความสำคัญเนี่ยก็คือการดิสเครดิตร้านนะครับแล้วก็ทำให้ร้านเนี่ยเสียหายนะครับ ก็ปืนตัวเนี้ยเดิมทั้งกระบอกนะครับโดยผ่านการแต่ง แล้วก็แก้ไขนะครับปรับปรุงอัปเกรดโดยช่างนะครับเพราะฉะนั้นงานที่ออกมาเนี่ย อาจจะทำให้หลายคนเข้าใจผิดว่าเอ้ยเป็นปืนแปลงหรือเปล่าหรืออะไรอย่างนี้ แต่มันเป็นปืนเดิมนะครับตอกบูทลงไปแค่นั้นนะครับแค่นั้น เพื่อนๆทีนี้ร้านจะต้องทำยังไงต่อล่ะในการกอบกู้ชื่อเสียงขึ้นมานอกจากมานั่งแถลงแบบนี้แล้วนะครับก็ หลักๆก็คือการฟ้องนะครับ อ่าเพื่อนๆมาดูตรงนี้ เรากลับมาดูที่ตรงนี้ เมื่อเราจะไปฟ้องช่องนี้ได้ยังไงนะครับในเมื่อมันไม่มี อ่า contact อะไรให้ติดตามเลยนะครับช่องเนี่ยมันเขียนว่ารีวิวแบงก์กันนะครับแล้วก็มีเขียนว่ามีรับซื้อแบงก์กันด้วยแต่ไม่ให้ไม่ให้ contact ติดต่อไปเลยนะครับนั่นแปลว่าอะไรแปลว่ามันเป็นช่องปลอมเพื่อนๆเป็นช่องปลอมไอเนี่ย คนปลอมๆนะครับคนปลอมๆนะครับคนไม่จริงเข้าคนจริงมันต้องทิ้งเอาไว้มีอะไรมาปลดเปิดเปิดอกคุยกันดินะครับอย่ามาทำแบบนี้นะครับทุเรศทีนี้แล้วร้านจะรู้ได้ไงนะครับว่าไอ้นี่มันเป็นใครนะครับ ผมบอกก่อนนะครับในวงการของการสืบสวนหรือว่าใดๆทั้งสิ้นหรือว่าคนร้ายการฆาตกรรมทุกอย่างนั้นทิ้งร่องรอยไว้เสมอครับ
ร้าน HUDCHEW AIRSOFT GUN ส่ง
นี่ครับลูกค้า เห็นอะไรไหม นี่ตรงที่ผมวงเนี่ยรูปโปรไฟล์เขียวๆเนี่ย นั่นคือรูปโปรไฟล์จาก YouTube ช่องหลักของมันนั่นเองนะครับผมใช้คำว่ามันนั่นแหละของมันนั่นเองนะครับเป็นเป็น YouTube ช่องหลักของมันเพราะฉะนั้นร้านก็เลยไล่นะครับดูโปรไฟล์อันนี้จากผู้ติดตามใน YouTube นะครับจนไปเจอ เจอแบบจังๆเลยนะครับก็ก็เข้าไปดูนะครับแล้วก็ที่อยู่อีเมลนั่นเองนะครับพอได้ที่อยู่อีเมลแล้วก็ส่งทนายฟ้องไปนั่นเองครับก็ นำเข้าข้อมูลอันเป็นเท็จนะครับเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์หมิ่นประมาทต่อบุคคลที่สามนะครับโดยการโฆษณาทำให้เสื่อมเสียชื่อเสียงนะครับ ก็ รับเงินสดเท่านั้นนะครับผมไม่รับคำขอโทษใดๆนะครับขอเป็นเงินสดๆเลยนะครับเดี๋ยวครึ่งหนึ่งนะครับ ก็เอาไปบริจาคนะครับอีกครึ่งหนึ่งก็ ผมก็ว่าจะเอาไปซื้อการ์ดจอนะครับห้าสิบรหัสซีรีส์ห้าสิบนะครับเอาไว้นั่งเล่นเกมนั่นแหละนะครับก็ได้เงินฟรีๆนะครับได้เงินฟรีๆและไอ้พวกคอมเมนต์นะครับที่เข้าไปในคอมเมนต์ในอ่าใน YouTube ของไอ้หมอเนี่ยนะครับ ใส่อ่า ผสมสีผสมลงนะครับกันเข้าไปก็ระวังนะครับเดี๋ยวหมายศาลจะไปไปจะจะไปถึงบ้านนั่นแหละนะครับเพราะว่าผมไม่ยอมแน่นอนเพราะว่ามันเสื่อมเสียชื่อเสียงนะครับเรารับใช้วงการมานานแล้วนะครับรับใช้ตั้งแต่ร้านเนี่ยร้านเรานะร้านผมเนี่ย เป็นเพิงแบบเพิงแบบไม่มีกระจกไม่มีอะไรกั้นเนี่ยเป็นโต๊ะแล้วก็วางของเรี่ยราดสกปรกมาก เราอยู่กันมาตั้งแต่ตรงนั้นจนสร้างเนื้อสร้างตัวขึ้นมามีหน้าร้านมีชื่อเสียง เพราะฉะนั้นผมจะไม่ยอมให้ใครก็ตามนะครับที่ ทำพฤติกรรมแบบนี้นะครับมาใส่ร้ายเราเสียเสียหายหายนะครับทำให้เราเสื่อมเสียชื่อเสียงนะครับ ผมจะไม่ยอมนะครับแล้วก็จะดำเนินการให้ถึงที่สุดตามที่ อ่าความยุติธรรมนะครับจะมอบให้ได้นั่นเองนะครับร้านเรานะครับ บอกไว้ก่อนร้านเราไม่เคยรับงานปืนเถื่อนปืนแปลงใดๆทั้งสิ้นผมขายของเล่นนะครับผมรักของเล่นตรงนี้คือสิ่งที่ผมรักตรงนี้คืออาชีพของผมผมไม่ผมผมไม่ ไม่เอามันไปเสื่อมเสียแบบที่เขาว่ามาแน่นอนครับเพื่อนๆก็จะเห็นแล้วนะครับว่าไอเนี้ยมันเป็นปืนเดิมนะครับมันเป็นปืนเดิมยังไงมันก็เดิมถ้ามันเป็นปืนแปลงจริงนะครับปืนแปลงจริงใครก็รู้ว่า มันจะไม่สามารถยิงลูกแบงกันได้นะครับเพราะว่าอะไร เพราะลำกล้องมันโบมันไม่มีแรงดันเพื่อนๆเพื่อนๆเข้าใจไหม ลูกแบงกันมันไม่มีแรงดันมันเป็นดินพุแสงดินพุแสงนะครับดินพุแสงไม่มีแรงดันในตัวเพราะฉะนั้นมันจะต้องอาศัย จุกอัดแรงดันต่างๆของปืนนะครับเนี่ยปืนเนี่ยมีจุกอัดแรงดันหมดนะครับ ถ้าเป็นลำกล้องโบโบลำกล้องตันนะครับนี่แบบนี้อ่ะเข้ามาดูเข้ามาดู แบบตัวนี้ตัวนี้ลำกล้องโบเห็นไหม ตัวนี้ลำกล้องโบเห็นไหม ไม่มีจุกอัดแรงดันนะตัวนี้ไม่มีจุกอัดแรงดันก็คือเอาจุกอัดแรงดันออกไป นะครับเดี๋ยวผมยิงให้ดูนะครับผมใส่ลูก เข้าไปในแมกกาซีน สองแม็ก ใส่เข้าไปสองแม็กแล้วผมยิง ยิงไม่ได้ลูกไม่คัดปอกเพราะอะไรเพราะลำกล้องมันโบมันมันคัดปอกไม่ได้นะครับมันไม่มีแรงดันในตัวของมันเองนะครับต่างจากตัวนี้นะครับที่เขาบอกว่า เป็นปืนเถื่อนใช่ไหม อ่ะเป็นปืนเถื่อนนะครับปืนลำกล้องปืนแบบดัดแปลงลำกล้องนะครับที่เขากล่าวหานะครับถ้าลำกล้องโบลำกล้องดัดแปลงจริงนะครับมันจะไม่สามารถยิงลูก แบงกันได้เพราะมันไม่มีแรงดันมันก็จะเป็นเหมือนตัวหนึ่งเก้าหนึ่งหนึ่งอ่ะดู เอ้า มันยิงได้ มันยิงได้เพราะว่าอะไรเพราะลำกล้องมันตันมันของเดิมหมดต่างจากที่ร้านเนี่ยตอกบูทอัดเข้าไปแค่นั้นเองเพื่อนๆวันนี้มีแค่นี้แหละนะครับ อ่ะโอเค ขอบคุณลูกค้ามากนะครับที่สนับสนุนกันมา ผมช่างนัน Airsoft Gun ก็ยังรับใช้วงการต่อไปนะครับ ใครที่มันไม่หวังดี ใครที่มันประสงค์ร้าย ก็ขอให้มันนะครับตกต่ำกันไป อย่างเช่นเคสนี้ จะทำให้ดูเป็นเคสตัวอย่างว่าการนำเข้าข้อมูลอันเป็นเท็จเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์ใส่ร้ายกันแบบนี้ มันต้องโดนหนักขนาดไหน ขอบคุณครับเพื่อนๆ